สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Porsche นะครับ Panamera ติดตั้งฟิล์มที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ จากค่าย Maxxma Nano Carbon Ceramic ครับ สำหรับคันนี้เลือกใช้ฟิล์ม จาก Maxxma นะครับ รุ่น Black Panther บี พี ศูนย์ ห้า ครับ ให้ความดำเข้มสนิทนะครับ นอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนครับ ดังสโลแกนที่ว่าคมชัดทุกทัศนวิสัยนะครับ ต้องขอบคุณ มาก ๆ ครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ครับ ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์จาก Maxxma ครับ นี่ครับ สำหรับรถคันนี้ราคาค่อนข้างจะสูงมากนะครับยังตัดสินใจที่จะใช้ฟิล์ม Nano Carbon Ceramic จากค่าย Maxxma ของเรานะครับ แล้วก็ยังมั่นใจในการติดตั้งฟิล์มนะครับจากทางร้านของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ สำหรับคันนี้ดูนะครับลดความร้อนสูงๆครับ ให้ความดำสนิทจริงๆครับ ไม่มีส่วนผสมของประหลอดนะครับ ค่อนข้างจะติดยากครับสำหรับรถ สไตล์ต่างประเทศนะครับ หรือรถยุโรปนะฮะติดตั้งยากมากมากๆครับ เนื่องจากกระจกนั้นโค้งนะครับ เก็บงานค่อนข้างยาก ไม่ว่าจะเป็นการถอดแผงประตูก็ดีนะฮะต้องใช้ทักษะของช่างค่อนข้างสูงนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาฟิล์มนะครับ ติดตั้งในรถของท่านเป็นฟิล์ม Nano Carbon Ceramic จาก Maxxma นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาในช่องทาง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่ติดตามรับชมกันมา ด้วยดีนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ